วันนี้มาทำเค้กชิฟฟ่อนสูตรของครูตุ้มนะคะ ก็จะมีเตรียมมีไข่หกฟอง อันนี้ทำสองสูตรนะ แล้วก็เนี่ยไข่ขาวไข่แดงแยกกันไว้ อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะ ก็มีไข่แดงหกฟอง น้ำตาลเจ็ดสิบห้า กรัม วานิลาเกลือ อันนี้ก็จะเป็นแป้งผสมผงฟูสองร้อยกรัม อันนี้น้ำตาลตีกับไข่ขาว ร้อยห้าสิบกรัม แต่เราลดจากสูตรเหลือร้อยสามสิบ อันนี้น้ำมันรำข้าว หนึ่งหนึ่งห้ากรัม อันนี้น้ำเปล่าร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้สูตรครูตุ้มนะทำคนกลับมาซื้ออีกคนบอกว่าลูกค้าหลายคนเลยบอกว่า มันนิ่มมาก สูตรเหมือนแบบของร้านดังเลยอะ เพื่อนๆลองทำดูนะ ดูในอากูเลยค่ะ สูตร เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ